ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นผัดถั่วหวานหมูหมักนะครับผมสูตรทำง่ายนะครับอร่อยด้วยนะครับเหมาะกับเป็นเมนูครอบครัวนะครับไม่ว่าจะทำค้าขายก็ค้าขายได้ดีนะครับสมสำหรับเมนูนี้นะครับผม นี่ครับผักหวานนะครับหรือว่าถั่วหวานของเรานะครับผม นี่ครับคล้ายๆถั่วลันเตานะครับก็จะคล้ายๆถั่วลันเตาหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเอ่อถั่วลันเตาญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับ ครับเรื่องกินไว้ใจเรานะครับ ต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับ ผักผัดผักถั่วหวานนะครับผมอ่านะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะมีหมูนะครับล้างด้วยเกลือสะอาดนะครับแล้วก็หมักสักยี่สิบนาทีนะครับด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสอ่าน้ำมันหอยอย่างนั้นนิดนะครับผมครับหมักคลุกเคล้าสักยี่สิบนาทีนะครับให้หมูมันนิ่มนะครับผมครับส่วน ผักนี่เราก็ล้างนะครับล้างเดี๋ยวสักครู่เราก็จะตัดขั้วออกนะครับขั้วและก็เส้นหลังมันออกนะครับผมอ่าแล้วก็มีกระเทียมกีพริกแดงนะครับผมเพิ่มความเผ็ดนะครับผมถ้าใครที่ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับพริกนะครับผมครับเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรสนะครับพริกไทยป่นนะครับซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวนะครับผม ซอสหอยนางรมครับประมาณนี้นะครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับน้ำปลาหน่อยนะครับผมอ่านะครับอันนี้เมื่อตัดขั้วออกแล้วนะครับอ่านี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราทิ้งนะครับอ่านะครับเป็นก็เรียกว่าเอ่อหัวท้ายนะครับหัวท้ายของ ผักถั่วหวานนะครับอ่าตัดมันออกนะครับ มันจะเป็นเส้นๆนะครับสีเขียวๆนะครับตัดออกไปเลยนะครับครับก่อนที่จะลงมือผัดนะครับผมทุบกระเทียมนะครับ สับกระเทียมแล้วก็พริกแดงนะครับเพิ่มความเผ็ดสักหน่อยนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะมาลงมือทำเลยนะครับผมอ่านะครับใส่น้ำมันหน่อยนึงนะครับในกระทะนะครับผมอ่าเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับก็ใส่กระเทียมนะครับลงไปเจียวได้เลยนะครับผม ครับใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับผม ครับเจียวไปเรื่อยๆนะครับให้หอมนะครับ ครับเมื่อกระเทียมได้ที่นะครับเราก็ใส่หมูที่เราหมักลงไปเลยนะครับผมกะปริมาณเอานะครับผม อ่านะครับ ผัดหมูให้พอสุกนะครับอ่าผัดหมูให้พอสุกนะครับผม ครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับวันนี้นะครับผม อ่าแม่บ้านพ่อบ้านนะครับอ่าลองทำทานดูนะครับอร่อยนะครับผมถั่วหวานนะครับผม เราจะผัดไม่ให้สุกมากนะครับสำหรับถั่วหวานนะครับให้มีความกรุบกรอบนะครับผม อ่าจากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปเลยนะครับเมื่อหมูใกล้จะสุกแล้วนะครับใส่ถั่วลงไปเลยนะครับผม อ่านะครับ ครับเป็นเมนูที่ทำทานง่ายที่สุดแล้วนะครับผม อ่านะครับ ครับจากนี้ก็ใส่ซอสหอยนางรมนะครับผม ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับผงปรุงรสนะครับผมครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับเพราะว่าหมูเราหมักไว้แล้วนะครับผม นะครับค่อยๆเติมไปนะครับผม อ่าแล้วเติมค่อยๆเติมแล้วก็ผัดชิมรสชาติไปนะครับผมใส่น้ำตาลทรายนะครับผมอ่านะครับผงปรุงรสนะครับพริกไทยป่นนะครับผมอ่านะครับ ครับถ้าแห้งไปก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับน้ำเปล่านะครับผมอ่านะครับอ่า เมนูผัดเราจะไม่แห้งมากนะครับผมไว้ทานน้ำผัดได้นะครับอร่อยนะครับผม อ่าจากนี้ก็ใส่พริก ลงไปเลยนะครับพริกที่เราโขลกนะครับหรือว่าเราทุบไว้นะครับผมเพิ่มความเผ็ดนะครับผมถ้ามีเด็กๆนะครับหรือว่าท่านไม่ชอบความเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับผมผัดแบบจืดๆได้นะครับผม โอเคครับอ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับผม ผักเราไม่ต้องผัดนานนะครับไม่ต้องผัดนานนะครับเดี๋ยวมันจะนิ่มเกินไปนะครับอ่าเราจะเอาแบบเอ่อพอสุกนะครับสำหรับผักนะครับผมครับจะได้ทานอย่างอร่อยนะครับกรุบกรุบกรอบๆนะครับผม นี่ครับอ่าตักใส่จานแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับผม ทานกับข้าวร้อนๆนะครับอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับลองทำทานนะครับ นี่ครับได้หนึ่งจานนะครับหนึ่งจานใหญ่ๆเลยครับถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม ก็ทานคู่กับพริกน้ำปลาสามรสของเรานะครับผมนี่ครับ ก็มีกระเทียมนะครับพริกแดงมะนาวนะครับผมอ่านะครับบีบไปนะครับน้ำปลานะครับน้ำตาลทรายนิดนะครับสำหรับพริกน้ำปลาสามรสนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับมาทานข้าวกันนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจต้อม ชาแนล ห้าสามนะครับผมเรื่องกินเรื่องเที่ยวไว้ใจเรานะครับผมครับมีเมนูอะไรที่ทำง่ายๆนะครับก็จะพยายามแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ไปลองทำทานดูนะครับผมครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ